นี่สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่สุขใสคอฟฟี่นะครับแอนด์ฟาร์มเพชรบุรีนี่นะฮะ ก็มีต่อไปต้อนรับอย่างดีนะฮะสวยงามนะครับมาเช็คอินถ่ายรูปกันตรงนี้เลยนี่ โอ้กล้วยน้ำว้านะใหญ่มากนี่ จากสวนนะเฮ้ยที่อยู่ตรงนี้เลยฮะใช่ไหมฮะโอ้โหใหญ่จริงๆดูดิโอ้ คาเฟ่ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเพชรบุรีนะฮะ นี่ แบบอยู่ในฟาร์มในสวนจริงๆเลยอ่ะดูสินะฮะ แล้วนี่โอ้โห มีเหมือนแบบกระท่อมกระต๊อบด้วยแล้วก็มีที่นั่งอยู่ด้านในนะมีฟางเอาไว้แบบนั่งปาร์ตี้กัน โอ้เป็นไงครับ รับบทในแบบท่านหนึ่ง ถ่ายรูปตรงไหนดี <laughs> นี่ตรงนู้นไอ้จุดถ่ายรูปเยอะนะตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็มีแบบที่นั่งเนาะให้ชมวิวอยู่ใน ดง อยู่ในป่ากล้วย อยู่ในสวนกล้วยนะฮะนี่มีทุ่งนานี่โอ้ ชิลเลย นี่นั่งแบบ โอ้โหแดดร่มลมเย็นนะ ชิลแบบนี้เลย บรรยากาศดีมากเลยเนาะ ว้าวนี่นะฮะมีซุ้ม แล้วก็น้ำแบบสีแบบสวยมากดูสิโอ้ แบบนี้นะ มีที่นั่งหลายแบบมีทั้งในสวนกล้วยนะครับ เป็นกระท่อมแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ในกลางน้ำแบบนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูในกระท่อมก่อน มีที่นั่งแบบนี้นะครับ ว้าว หลังคามุงด้วยหญ้าแฝกหรือหญ้าคาไม่แน่ใจเนาะ แต่ลมเย็นครับนั่งแบบชิวๆได้เลย เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ซ้ายมือเป็นทุ่งนานะฮะ มันมีทางเดินถ่ายรูปรอบๆแบบนี้เลยนะ สวยมากสวยมาก สวยจริงๆ นี่โซนเป็น กระท่อมเล็กๆนะเป็นแคร่ไม้ไผ่นะครับ มีแบบ มุมให้เด็กๆถ่ายรูปเยอะเลยดูสิ นี่ฮะเหมาะกับการมาเที่ยวกับเพื่อนๆหรือครอบครัวมาพักผ่อน เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับเดี๋ยว การสั่งอาหารเนี่ยต้องไปสั่งอยู่ด้านในนะครับจะเป็นส่วนของเซ็นเตอร์คาเฟ่นะฮะ นี่ด้านหน้าคาเฟ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับยินดีต้อนรับสุขใส Coffee and ฟาร์มนะ เดินเข้าไปก็จะเป็นสะพานไม้นะครับแล้วก็เข้าไปสั่งอาหารเครื่องดื่มด้านในได้เลยนะฮะ นี่ด้านในนะครับสั่งกาแฟอาหารเครื่องดื่มได้นะสวยงามนะครับ ว้าว นี่ทุกคนห้องน้ำอยู่ทางด้านนู้นนะครับอยู่ในโซนป่ากล้วยนะนี่ เก๋ๆเลย
แต่ได้ใช้ไปทำหัวเรืออย่างนี้
นี่ซุ้มของเราเป็นแบบนี้นะฮะ นี่สวยงามนะครับทางด้านนู้นมี ทุ่งนาด้วยแล้วก็มีฟางนะมีจุดถ่ายรูปเยอะเลย นี่เมนู ราคาไม่แพงเลยร้อน35เย็นเริ่มต้น50 บาท ดูสิ เอาลาเต้น้ำอ้อย นี่ไงมีชามีน้ำผึ้งโซดาน้ำแดงโซดาหน่วยกีวีโซดานะใครไม่กินกาแฟเยอะอยู่
แดงมะนาวชาไทยไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ แดงมะนาวชาไทย
<laughs> งง แดงมะนาวชาไทยกับเอสเปรสโซ่เย็นนี้ เมนูมาอีกแล้วนี่เสาวรสโซดา ลาเต้น้ำอ้อยแล้วก็นมหมีคาราเมลนะกินมากนี่ มองในกล้องอยู่นะ นี่ผมสั่งเป็นลาเต้น้ำอ้อยนะ หอมหวาน หวานหวานสดชื่นนะ
ใส่เหลืออีกประมาณ3 นิ้ว
กาแฟเข้มดีฮะ
ด้วยความที่ลูกค้าอยากกินแต่ทางร้านในเมนู แก้วนี้แก้วแรกของที่ร้านครับเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าชาเขียวน้ำอ้อยจะเป็นยังไง
สุดยอด มันจะเข้ากันไหมชาเขียวดูดิดูดิ
อ่ะ ขอชิมเทสบนก่อนนะเป็นชาเขียวก่อน
ชาเขียวชาเขียว เป็นไงบ้าง
อ่ะต่อไปเป็นเทสล่างนะ
น้ำอ้อยน้ำอ้อยอยู่ด้านล่าง
อ่ะเดี๋ยวเราจะคนละ ความกลมกล่อมของรสชาติจะเป็นยังไง
นี่เดี๋ยวเรามาบอกรสชาติทีเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหนี่เฮ้ยสีสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ เข้ากันแล้วเข้ากันแล้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ เป็นไงเฮ้ย ลุ้นอยู่นะเนี่ย
ก็ใช้ได้อยู่นะคือมันเป็นความแบบข้างบนชาเขียวก็เข้มๆไงข้างล่างจะเป็นความหวานและหอมของน้ำอ้อยพอผสมกันก็แบบ
ยังไง
มีความเขียวความหวานอะ
อ๋อ
ลงตัวคือไม่พอผสมแล้วมันไม่ได้หวานจัดใช้ได้อยู่อร่อยอร่อย
โอเคเลยเอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วอ่ะมาลองกัน
ไม่อยากดูดต่อเดี๋ยวหมดนิดเดียว
<laughs>
ตอนนี้เขาคอแห้ง อุ้ยเมนูใหม่เมนูพิเศษ
อะไรนะโกโก้
นมหมูกระกู้บลู
นมหมีโกโก้คาราเมลโอ้นี่ไงคาราเมลอยู่
ไม่ใช่นมหมีกูระกู้กูรู
น่ากินน่ากินนะฮะ
ขออนุญาตพูดอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ยเพลงใครเนี่ย
นี่อาหารก็มีนะ
กะเพราไข่เยี่ยวม้านี่คือมาจากตรงโน้น นี่มานั่งนี่มาล่ะ
ไม่
เอาไข่เยี่ยวม้า
เด็กขโมย
อันนี้ยำอะไรเอ่ย มาม่า
มาสั่ง
แต่ใช้เส้นไวๆ
ข้าวแช่แล้วก็สเต็ก อ๋อนี่คือของข้าวแช่เฮ้ยข้าวแช่เขากินยังไงอ่ะ
เครื่องครับเครื่อง มีอันนี้จะเป็นหัวไช
ต้องให้ คนราชบุรีแนะนำคนเพชร
ไม่แน่ใจกลัวแนะนำผิดอ่ะอันนี้น่าจะเป็นหัวไชโป๊แล้วก็อันเนี้ย
ข้าวแช่ของเพชรให้คนราชบุรีแนะนำจ้า
เป็นกะปิ
อ่ะเราจะมาดูการกินข้าวแช่นะ
นี่นะครับ แต่ที่จริงอ่ะ
มาเพชร
มันจะมีโซ่นี่
ถึงที่ต้องกินข้าวแช่
ใช่ มันจะก่อนนะที่จริงมันต้องมีซ่อม
อ๋อ
แต่ก่อนขอหยิบเลยนะครับขอหยิบเลยนะโอเค
อุ้ยแค่ ได้เลย แค่ช้อนก็อร่อยแล้วอ่ะ
ข้าวช้อนเงินช้อนทอง
ใช่
มันไม่มีช้อนส้อมนะครับต้องขอแบบนี้เลยใช่ครับ
มันคือกะปิใช่ไหมก้อนๆเนี่ยอ๋อแบบนี้นะ มันต้องแบบเย็นสดชื่นแน่นอน
อืม
เหมาะกับหน้าร้อน
ดูน่าฟินอ่ะ <laughs> สุดยอด มาเพชรต้องมาลองชิมนะ นี่เรามากัน7คนนะครับ ประมาณคนละ100เองนะครับ บินหนึ่ง319อีกบินหนึ่ง380นี่ คาเฟ่สวยๆนะครับอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเพชรบุรีนะเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ครับแฟร์เด็ดนะหอมอร่อยมีหลากหลายเมนูเลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ